สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้ชวนทำฟักทองเชื่อมนะคะ ฟักทองที่เราจะนำมาเชื่อมในวันนี้เราต้องเลือกให้แก่จัดๆนะคะ เนื้อจะหนา มีความมันในตัวมีความหวานในตัวด้วยค่ะ
วันนี้เราจะใช้ฟักทอง 1,200 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัม ใบเตย 5-6 ใบ น้ำสะอาด 1 ลิตร น้ำปูนใส 1.5 ลิตร แล้วก็กะทิ 120 ml นะคะ พอเราทำความสะอาดฟักทองเสร็จแล้วเราก็นำมาแช่น้ำปูนใสไว้ 25 นาทีนะคะ พอครบ 25 นาทีเรานำฟักทองที่เราแช่กับน้ำปูนใสไปทำความสะอาด ล้างน้ำสะอาดสัก2น้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ น้ำให้ร้อนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เราจะขยี้น้ำตาลให้ละลายดี จากนั้นเราก็นำฟักทองเราไปเรียงใส่หม้อนะคะ พอเรียงเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเทน้ำเชื่อมของเราใส่ลงไป ใช้ไฟอ่อนๆในการเคี่ยวนะคะ ปิดฝาไว้ใช้ไฟอ่อนๆในการเคี่ยว ต้องการให้น้ำตาลมันซึมเข้าไปในเนื้อของฟักทองให้ได้มากที่สุดค่ะ พอเคี่ยวไปกะว่าน้ำตาลมันลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วเราก็เติมน้ำมะนาวนะคะ เติมน้ำมะนาวเพื่อไม่ให้น้ำตาลมันเป็นเกล็ด เราก็จะทำกะทิ กะทิเราไม่ต้องการให้แตกมันนะคะ เราใส่เกลือลงไปเสร็จแล้วก็ให้มันเดือดแค่นั้นพอค่ะ จากนั้นเราก็มาจัดใส่ภาชนะที่เราจะนำไปเก็บไว้ก่อน เพื่อที่จะไว้ทานหลายวันนะคะ เราจะไม่ราดกะทิ กะทิเราจะแยกไว้ต่างหาก เวลาเราจะทานเราค่อยนำกะทิมาราดอีกทีหนึ่งค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดติดตามให้กับช่องกับข้าวบ้านเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ